Hello everyone. Welcome to Learning Tree. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Learning Tree การเรียนรู้ภาษาอังกฤษออนไลน์กับครูพิมพ์ค่ะ วันนี้พิมพ์ก็มีเรื่องของ will will ซึ่งแปลว่าจะ และก็ be going to มาฝากนะคะ ซึ่งทั้งสองคำนี้แปลว่าจะ เช่นกันเหมือนกัน แต่ว่าใช้แตกต่างกัน เราไปดูรายละเอียดของการใช้ will แล้วก็ be going to กันเลยค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ก็คือการใช้ will ซึ่งการใช้ will ก็มีหลายกรณีด้วยกันค่ะ กรณีแรกก็คือตัดสินใจทำบางอย่าง ในขณะที่พูด กรณีที่สองก็คือเสนอที่จะทำบางอย่าง เห็นด้วยที่จะทำบางอย่าง กรณีต่อไปก็คือสัญญาที่จะทำบางอย่าง และก็สุดท้ายก็คือขอร้องให้คนอื่นทำบางอย่างให้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เราจะไปดูตัวอย่างของการใช้ will ในกรณีต่างๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างประโยคกันนั้น ครูพิมพ์ก็นำโครงสร้างมาฝากนะคะ เพื่อเราจะได้นำไปแต่งประโยคได้ด้วยตนเองนั่นเอง ประโยคแรกเช่นเดิมค่ะ ประโยคบอกเล่า ประธานเหล่านี้ I ซึ่งแปลว่าฉันหรือผมก็ใช้ will ตัวย่อเขียนแบบนี้นะคะ แล้วออกเสียงได้เป็น I'll you ซึ่งแปลว่าคุณก็ได้ หรือแปลว่าพวกคุณก็ได้ ก็ใช้ will เช่นกันค่ะ ออกเสียงตัวย่อนะคะ ออกเสียงได้เป็น you'll แล้วก็เขียนแบบนี้ค่ะ you'll we ซึ่งแปลว่าพวกเราใช้ will ตัวย่อเขียนลักษณะนี้นะคะ ออกเสียงได้เป็น we'll we'll they ซึ่งแปลว่าพวกเขาค่ะ ใช้ will เช่นกัน ตัวย่อเขียนแบบนี้ออกเสียงได้เป็น they'll they'll แล้วก็คำนามที่เป็นพหูพจน์ก็ใช้ will นะคะ เช่น two men will ประธานกลุ่มนี้ค่ะ he ซึ่งแปลว่าเขา he will ก็ออกเสียงได้เป็น he'll เขียนย่อแบบนี้นะคะ ออกเสียงได้เป็น he'll she ซึ่งแปลว่าหล่อนก็เป็น she will เขียนย่อแบบนี้ออกเสียงได้เป็น she'll it ซึ่งแปลว่ามันก็ใช้ it will ออกเสียงนะคะ it'll ในกรณีที่เป็นตัวย่อเขียนแบบนี้ออกเสียงได้เป็น it'll แล้วก็คำนามที่เป็นเอกพจน์ก็ใช้ will เช่นกันค่ะ เช่น that man will ต่อไปเรามารู้จักการสร้างประโยคปฏิเสธกันนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากจนเกินไปประธานทุกตัวเลย เราจะใช้ will not นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวย่อของ will not ออกเสียงได้เป็น won't เขียนลักษณะนี้นะคะ ตัวย่อของ will not เขียนแบบนี้แล้วก็ออกเสียงได้เป็น won't ประธานกลุ่มนี้ก็เช่นกันค่ะ he she it แล้วก็คำนามเอกพจน์ เราใช้ will not แล้วก็ตัวย่อของ will not ก็คือ won't นะคะ เขียนแบบนี้ออกเสียงได้เป็น won't เรามาดูโครงสร้างประโยคสุดท้ายก็คือประโยคคำถามนะคะ การสร้างประโยคคำถามง่ายนิดเดียวค่ะ เราเพียงนำ will มาไว้หน้าสุดของประโยคก่อน แล้วค่อยตามด้วยประธานเหล่านี้นะคะ แล้วตามด้วย verb verb ก็คือคำกริยาค่ะ เรามาดูประธานกลุ่มนี้ก็เช่นกันค่ะ เราก็นำ will มาไว้หน้าสุดของประโยค แล้วก็ตามด้วย he she it แล้วก็เอกพจน์ก็เป็นชื่อคนก็ได้ เช่นคุณทอม แล้วค่อยตามด้วย verb เป็นกริยาช่องที่หนึ่งค่ะ เรามาดูกรณีแรกของการใช้ will ค่ะ ก็คือตัดสินใจทำบางอย่างในขณะที่พูด เช่น I have left the door open. I have left the door open. ก็ประโยคนี้แปลว่า ฉันได้เปิดประตูทิ้งไว้ แล้วการใช้ will แบบนี้นะคะ คือเป็นตัวย่อของ I will I will เขียนตัวย่อแบบนี้ ออกเสียงได้เป็น I'll I'll go I'll go and shut it. I go and shut it. Shut แปลว่าปิดนั่นเองค่ะ I'll go and shut it ก็แปลว่าฉันจะไปแล้วก็ปิดมันค่ะนี่ก็เป็นลักษณะของประโยคที่เราตัดสินใจทำบางอย่างในขณะที่พูดนั่นเอง ซึ่งเราไม่ได้วางแผนไว้หรือไม่ได้คิดมาก่อน แต่เมื่อเรารู้ว่าฉันเนี่ยเปิดประตูทิ้งไว้ เดี๋ยวฉันจะไปแล้วก็ปิดมันนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมในการตัดสินใจทำบางอย่างในขณะที่พูด เช่น Did you phone Lucy? Did you phone Lucy? ซึ่งก็แปลว่า คุณได้โทรศัพท์หาคุณลูซี่ใช่ไหม ประโยคนี้ใส่ did ดังนั้นบ่งบอกว่าเป็นอดีตนะคะว่าคุณเนี่ยโทรศัพท์หาคุณลูซี่ใช่ไหมอ่ะคนนี้ตอบว่า Oh no, I forgot. Oh no, I forgot ก็แปลว่าไม่ ฉันลืมนั่นเอง ซึ่ง I forgot คำว่า forgot เนี่ยก็เป็นกริยาช่องที่สองนะคะช่องที่หนึ่งก็คือ forget แต่ว่า ประโยคคำถาม ถามเกี่ยวกับอดีต ดังนั้นเวลาเราตอบเราก็ตอบ I forgot ซึ่ง forgot เนี่ยเป็นกริยาช่องที่สองนั่นเอง แปลว่าไม่เลย ฉันลืมนะคะ แล้วมาดูการใช้ will กันค่ะ ตัวย่อของ I will ก็เป็น I'll เขียนแบบนี้นะคะ I'll phone her now. I'll phone her now ก็แปลว่าฉันจะโทรหาเธอตอนนี้แหละนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าประโยคตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ตัดสินใจมาก่อนหรือวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่ามีคนถามว่าคุณได้โทรหาคุณลูซี่ไหม แล้วเราบอกว่าเราลืม แล้วก็เราก็บอกทันทีเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะโทรหาเธอตอนนี้แหละ ดังนั้นก็เป็นการตัดสินใจนะคะในขณะที่พูดเลย เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมของการตัดสินใจทำบางอย่างในขณะที่พูด เช่น I don't think I'll go out tonight. I don't think I'll go out tonight. ก็แปลว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะออกไปข้างนอกคืนนี้ I'm too tired. I'm too tired. ซึ่งก็แปลว่าฉันไม่คิดนะคะว่าฉันจะออกไปข้างนอกคืนนี้ ซึ่ง go out ก็คือออกไปข้างนอก แล้วก็ tonight ก็แปลว่าคืนนี้ค่ะ จะเห็นว่าเขาตัดสินใจทำบางอย่างในขณะที่พูดเลยนะคะ เขาบอกว่า I'm too tired ฉันเหนื่อย แล้วฉันก็เลยไม่คิดว่าฉันเนี่ยจะออกไป ออกไปข้างนอกคืนนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันค่ะ ตัดสินใจทำบางอย่างในขณะที่พูด เช่น I feel a bit hungry. I feel a bit hungry. ประโยคแรกบอกว่าฉันรู้สึกหิวนิดหน่อยนะคะ feel แปลว่ารู้สึก a bit แปลว่าเล็กน้อย นิดหน่อยนะคะ hungry แปลว่าหิวนั่นเองค่ะ I feel a bit hungry. ฉันรู้สึกหิวเล็กน้อย ประโยคที่สองบอกว่า I'll ซึ่ง I'll ก็ย่อมาจาก I will นะคะ I'll have something to eat. I'll have something to eat ก็แปลว่าเดี๋ยวฉันจะหาอะไรทานนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเราตัดสินใจทำบางอย่างในขณะที่พูดเลย เราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนหรือเตรียมไว้ก่อนเพียงแต่ว่าเรารู้สึกหิวนะคะณตอนนั้นแล้วเราก็จะไปหาอะไรทานนั่นเองค่ะ เราเลยใช้ I will นะคะ เรามาดูกรณีที่สองนะคะ ก็คือเสนอที่จะทำบางอย่าง เช่น That bag looks heavy. That bag looks heavy. ก็แปลว่ากระเป๋าใบนั้นดูหนักนะคะ ดูหนัก ดูเหมือนจะหนัก I'll help you with it. I'll help you with it ก็แปลว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยคุณนะ ซึ่ง I'll ก็คือ I will นะคะ เป็นตัวย่อของ I will ก็ I'll help you with it ฉันจะช่วยคุณ ซึ่งเราจะเห็นว่าเราเสนอที่จะทำใช่ไหมคะ เราเห็นว่าโอ้กระเป๋าใบนี้เนี่ยดูหนัก ดูเหมือนจะหนักนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยคุณแล้วกัน ประมาณนั้นนะคะ กรณีต่อไปค่ะ เห็นด้วยที่จะทำบางอย่าง เช่น Can you give Tim this book? Can you give Tim this book? ก็แปลว่าคุณนะคะ สามารถให้หนังสือเล่มนี้กับคุณทิมได้ไหม Can you give Tim this book? Sure นะคะ แล้วก็บอก Sure I'll give it to him tomorrow. Sure I'll give it to him tomorrow. ก็แปลว่าแน่นอน เดี๋ยวผมจะให้ให้มันกับเขา มันในที่นี้ it ในที่นี้ก็คือ book นะคะ แน่นอนเดี๋ยวผมจะให้หนังสือกับเขาวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเห็นว่า I'll เราก็เห็นด้วยที่จะทำใช่ไหมคะ เขาถามว่าเนี่ยคุณสามารถให้หนังสือเล่มนี้กับคุณทิมได้ไหม เราเห็นด้วยเราก็บอกว่า sure I will give it to him tomorrow. เรามาดูกรณีต่อไปค่ะ ก็คือสัญญาที่จะทำบางอย่าง เช่น Thanks for lending me the money. Thanks for lending me the money. ซึ่งคำว่า lending ก็คือแปลว่าให้ยืมนะคะ ก็บอกว่าขอบคุณสำหรับการให้ฉันยืมเงินนะ ประโยคต่อไปบอกว่า I'll pay you back on Friday. I'll pay you back on Friday. ก็ก็แปลว่าเดี๋ยวผมจะจ่ายคืนให้หรือว่าคืนเงินให้วันศุกร์ ซึ่งจะเห็นว่าเราสัญญาที่จะทำบางอย่างถูกไหมคะ เราขอบคุณเขาที่เขาให้เรายืมเงิน แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวก็บอกว่าฉันเนี่ยหรือผมเนี่ยจะจ่ายคืนให้หรือคืนเงินให้วันศุกร์นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปของกรณีที่เราสัญญาที่จะทำบางอย่างนะคะ เช่น I will not tell anyone what happened. I will not tell anyone what happened. ก็แปลว่าฉันจะไม่บอกใครในสิ่งที่เกิดขึ้น I promise. I promise ก็แปลว่าฉันสัญญานั่นเองนะคะ เรามาดูกรณีสุดท้ายของการใช้ will กันค่ะ ก็คือขอร้องให้คนอื่นทำบางอย่างให้ เช่น Will you be quiet please? Will you be quiet please? ก็แปลว่าเงียบๆ กรุณาเงียบๆหน่อยได้ไหมคะ I'm reading a book. I'm reading a book ก็แปลว่าฉันกำลังอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ ก็ประมาณว่ากรุณาเงียบหน่อยไหม ฉันกำลังอ่านหนังสือ ก็คือเราขอร้องให้คนอื่นทำบางอย่างนะคะ ต่อไปเรามาดูการใช้ be going to กันนะคะ ซึ่งการใช้ be going to ก็ไม่ยากจนเกินไปค่ะ เราจะใช้พูดในกรณีที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน และก็ได้ตัดสินใจแล้ว หรือตั้งใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างของประโยคกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างโครงสร้างของประโยคบอกเล่ากันนะคะ ในการใช้ be going to ถ้าประธานเป็น I นะคะแปลว่าผมหรือฉันใช้ am going to นะคะในสีม่วง แล้วก็รูปย่อเขียนแบบนี้นะคะ ออกเสียงได้เป็น I'm I'm going to you ซึ่งแปลว่าคุณหรือพวกคุณก็เป็น you are going to แล้วก็ตัวย่อเขียนแบบนี้ได้นะคะ ออกเสียงได้เป็น you're you're going to we แปลว่าพวกเราก็เป็น we are going to เขียนตัวย่อแบบนี้นะคะ we are เขียนแบบย่อแบบนี้แล้วก็ออกเสียงได้เป็น we're we're going to they ซึ่งแปลว่าพวกเขา they are going to ตัวย่อของ they are ก็คือ they're เขียนแบบนี้นะคะ they're going to แล้วก็คำนามพหูพจน์ค่ะ ใช้ are going to เช่น two men are going to เรามาดูประธานกลุ่มนี้นะคะ ก็คือ he ใช้ is going to he is ย่อเป็น he's he's going she is going to she is เขียนย่อแบบนี้ออกเสียงได้เป็น she's going to it is going to it is เขียนย่อได้เป็น it's is going to แล้วก็คำนามเอกพจน์ก็ใช้ is going to เช่น that man is going to เรามาดูโครงสร้างของประโยคปฏิเสธนะคะ เพื่อช่วยให้เราฝึกแต่งประโยคได้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ I ก็ I am not การสร้างประโยคปฏิเสธง่ายนิดเดียวค่ะนักเรียน เราก็เพียงแค่เติม not หลัง verb to be เท่านั้นเอง เช่น I am not I am not going to you are not going to we are not going to they are not going to แล้วก็คำนามพหูพจน์ก็ใช้ are not going to.
ประธานกลุ่มนี้นะคะก็เป็น he is not going to, she is not going to, it is not going to แล้วก็คำนามเอกพจน์ก็เป็น is not going to เรามาดูโครงสร้างของประโยคคำถามกันค่ะ การสร้างประโยคคำถามเราก็เพียงนำ verb to be นะคะวางไว้หน้าสุดของประโยคก่อน แล้วตามด้วยประธานค่ะ แล้วถึงใส่ going to แล้วก็ตามด้วยกริยานะคะกริยาช่องที่หนึ่ง แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามปิดท้ายของประโยคนะคะ am I ประธานเป็น I ใช้ am นะคะ am I going to แล้วตามด้วยกริยา Are you going to? Are we going to? Are they going to? แล้วก็ are those people going to? เรามาดูคำถามของเอ่อประธานกลุ่มนี้ เขาจะใช้ is นั่นเองค่ะ Is he going to? Is she going to? Is it going to? แล้วก็สามารถเป็นชื่อคนได้นะคะ ในที่นี้ก็คือ Tom. Is Tom going to?
เรามาดูกรณีแรกก็คือสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อเราพูด going to ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย สถานการณ์บอกว่า look at those clouds. Look at those clouds. Look at those clouds ซึ่งก็แปลว่า clouds ก็แปลว่าเมฆนะคะ เติม s ก็เมฆหลายก้อน แล้วก็ those นะคะ ก็แปลว่ามองไปที่เมฆกลุ่มก้อนนั้นสิ กลุ่มก้อนเหล่านั้นสินะคะ It's going to rain. It's going to rain ก็คือมันจะตกแน่ๆเลย เพราะว่ามีเมฆเยอะเหล่านั้นใช่ไหมคะ ก็คือมองไปที่เมฆเหล่านั้นสิ แล้วก็แล้วก็เราก็บอกว่าเนี่ยมันจะตก ซึ่งสิ่งนั้นน่ะจะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าสถานการณ์บ่งบอกนะคะ เลยใช้คำว่า it's going to rain นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ เช่น I feel terrible. I feel terrible ก็แปลว่าฉันรู้สึกแย่ ซึ่ง terrible ก็คือแย่รู้สึกไม่ดีนั่นเอง feel แปลว่ารู้สึก I think I'm going to be sick. I think I'm going to be sick ก็แปลว่าฉันคิดว่าฉันจะป่วยค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าพิมพ์ใส่ be ตรงนี้ทำไม ก็เพราะว่า sick เป็นคำคุณศัพท์นั่นเอง เราจะต้องนำ verb to be ตรงนี้เข้ามาด้วยค่ะ I think I'm going to be sick สถานการณ์บอกว่า I feel terrible ฉันรู้สึกแย่ แล้วก็สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือ I think I'm going to be sick นะคะ ก็คือฉันคิดว่าฉันจะป่วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันต่อนะคะ ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เช่น The weather is too nice to stay in. The weather is too nice to stay in. ก็แปลว่าอากาศเนี่ยดีเกินไปที่จะอยู่ในบ้านนะคะ stay in ก็คืออยู่ข้างใน ในที่นี้เราก็สามารถแปลนะคะว่าอากาศเนี่ยนะคะดีเกินไปที่จะอยู่ในบ้าน I'm going to take a walk. I'm going to take a walk ก็แปลว่า ฉันหรือผมนะคะ จะไปเดินเล่นนั่นเองค่ะ ก็คืออากาศดีแบบนี้นะคะ ก็อยากจะออกไปเดินเล่นบ้าง ซึ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เรามาดูกรณีต่อไปนะคะ เราจะพูด going to ในกรณีที่เราได้ตัดสินใจแล้ว หรือตั้งใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ เช่น This cheese looks horrible. This cheese looks horrible. ก็แปลว่าชีสชิ้นนี้นะคะ ดูประมาณแบบว่า horrible ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าน่ากลัวหรือสยดสยองอะไรนะคะ ถ้าเราไปดูในการแปลนะคะ ก็จะแปลว่าน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่เราสามารถใช้คำว่า horrible ในลักษณะว่าชีสเนี้ยดูเหมือนกับจะบูดหรือว่าจะเหม็นเน่าอะไรลักษณะประมาณนี้นะคะ ดังนั้นคนนี้เลยบอกว่า I'm not going to eat it. I'm not going to eat it ก็แปลว่าผมหรือฉันจะไม่กินมันนั่นเอง ซึ่งได้ตัดสินใจแล้วนะคะ เพราะว่าชีสนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะบูด มันจะเน่าประมาณนั้นนะคะ เราใช้คำว่า horrible ได้เลยนะคะ แล้วก็บอกว่า I'm not going to eat it ก็คือไม่กินแน่นอนเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ นี่เป็นลักษณะของคำถาม การสร้างประโยคคำถามก็คือนำ are มาไว้หน้าสุดของประโยคก่อน แล้วตามด้วยประธานก็คือ you แล้วค่อยใส่ going to แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งดังนี้นะคะ เช่น Are you going to watch the late film tonight? Are you going to watch the late film tonight? ก็แปลว่าคุณจะดูหนังช่วงดึกคืนนี้ใช่ไหม อ่ะ คนนี้ตอบว่า I'm going to have an early night. I'm going to have an early night. Early night ก็คือประมาณว่าเราเข้านอนเร็วนั่นเองนะคะ ก็คือผมหรือฉันจะเข้านอนเร็วนะคะ เราสามารถพูดได้เลยว่า have an early night.
เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ เช่น Anne is in hospital. Anne is in hospital ก็แปลว่าคุณแอนอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ผู้ฟังบอกว่า Yes, I know ฉันรู้แล้วนะคะ ฉันรู้แล้ว I'm going to visit her this evening. I'm going to visit her this evening ก็แปลว่าผมหรือฉันจะไปเยี่ยมเธอเย็นนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราได้ตัดสินใจแล้ว เพราะว่าเรารู้แล้วว่าคุณแอนเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไปเยี่ยมเธอเย็นนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ Your shoes are dirty. Your shoes are dirty ก็แปลว่ารองเท้าของคุณสกปรกนะคะ แล้วก็ผู้ฟังบอกว่า Yes, I know ฉันรู้แล้ว I'm going to clean them. I'm going to clean them ก็แปลว่าเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดเขานะคะ them ก็เป็นกรรมนะคะ เราเปลี่ยนจาก they เป็น them ถ้าอยู่ข้างหลังนะคะ เราใส่ them. I'm going to clean them นะคะ ก็คือผมหรือฉันจะทำความสะอาดเขานั่นเองค่ะ ซึ่งเราตั้งใจแล้วเรารู้แล้ว Yes, I know ฉันรู้แล้ว แล้วก็ตัดสินใจก็คือ I'm going to clean them ค่ะ
Thank you very much for watching my video. ขอบคุณมากนะคะในการติดตามรับชมการสอนของพิมพ์ในครั้งนี้ค่ะใครต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจของพิมพ์ได้ที่ Learning Tree นะคะ หรือไลน์มาหาพิมพ์ได้นะคะที่พิมลวันหนึ่งเก้าแปดสี่ค่ะ ซึ่งตอนนี้พิมพ์ก็กำลังเปิดรับสมัครคอร์สนะคะ เรียนทาง Facebook นั่นเองค่ะ ใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ทั้งทาง Facebook นะคะ หรือทาง ไลน์ หรือสามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า สาม แปด สี่ แปด ศูนย์ ค่ะ และตอนนี้นะคะทางเว็บไซต์ของพิมพ์ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มีคอร์สที่หนึ่ง ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะคะ เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท learning tree u k ดอท คอม นั่นเองค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบการสอนของพิมพ์นะคะ ก็รบกวนกด subscribe กดติดตามทาง YouTube ของพิมพ์ได้เลยนะคะ